สวัสดีตอนเย็นที่อ่าวทองคำครับผม ผมไปดักไซกุ้งไว้นะลงไปดูก็ได้กุ้งแชบ๊วยสักเกือบเกือบ1 กิโล แล้วก็ได้ปลาม้า10กว่าตัว นะครับผมได้ปลาเหล็กโคน2ตัวนั่นปลาเหล็กโคนนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ได้ดักอวนนะผมเก็บอวนขึ้นฝั่งหมดแล้ว นะกองไว้ นะเวลามีไม่พอช่วงนี้ต้องเร่งตัดหญ้าให้เสร็จนะเพราะว่า ลิงมาเก็บมะพร้าวแล้วนะ <laughs> นะครับผม นะก็ ดักไซกุ้งเพื่อหากุ้งไปเป็นอาหารนะสดๆนะสดๆเนื้อจะหวาน นะครับผม ถ้าให้อร่อยก็ ทำอะไรอร่อยล่ะนะสด สดขนาดนี้ก็ เนื้อจะหวานทำอะไรก็อร่อยหมดแล้วนะก้อยกุ้งก็อร่อยนะ <laughs> ลาบก็อร่อยนะปลาก็ อร่อยหมดแหละครับผมนะ อันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวทองคำตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม สวัสดีครับ